พี่น้องสวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุขุสุขคนเด้อเจอกันอีกพรพระคือชาแนลพี่น้องเมื่อนี้มาตัดผมรอๆกันพี่น้องได้ในแบบเนาะเป็นน้องหลานชายเนาะน้องก๊อตน้องก๊อตสุดหล่อลูกหนึ่งพี่น้อง มาเบิ่งกัน มาเบิ่งแบบกันนี่พี่น้องเด้อ เปิดข้างรากไทร ใส่บล็อกเบอร์หนึ่งพี่น้อง ใช้บล็อกเบอร์หนึ่ง ไป ไถข่างนะพี่น้องไถข่างสูงนะพี่น้องเด้อ ด้านหลังเราก็จะเป็นรากไทรเราตัดถึง หลังใบหู ให้ภาพบรรยายนะพี่น้องเนาะให้ภาพบรรยาย เบิ่งนะพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อ ภาพเป็นแนวทางเลยพี่น้อง ต้นโดนได้ตัด เนี่ยด้านข้างก็สิประมาณนี้พี่น้อง แล้วเราค่อยแต่งนะ เราค่อยแต่ง หัว แต่งให้พองาม เปิดข้างรากไทรเปิดอีกฝั่งหนึ่งนะพี่น้อง ตัดขึ้นกันพี่น้องตัดขึ้นกันตัดขึ้นฝั่งนั้น ตัดขึ้นไปเลย ถ่ายถึงหลังใบหูได้พี่น้อง ถึงหลังใบหูนะคะ แล้วก็ใช้หวีเก็บรายละเอียดพี่น้อง ใช้หวีใหญ่ตัดเชื่อมต่อกับด้านบนนะครับเก็บรายละเอียดนะครับ อันนี้จะเป็นนายแบบประจำร้านนะครับ <laughs> นายแบบประจำร้านนะพี่น้อง เดือนละเทื่อ แล้วก็จะกันนะพี่น้องนะ ด้านหลังเราจะแต่งด้านหลัง แต่งด้านหลังให้มัน balance กันเนาะ แต่งด้านหลังให้มัน balance แล้วก็ตรง ให้มัน balance จะไว้ด้านหลังเป็นรากไทรได้พี่น้อง แล้วเราจะเก็บด้านหลังนะเก็บแบบ รายละเอียดมัน แต่งทรงให้มันดูดี เบิ่งพอเป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อ ฝากช่องในเด้อพี่น้องฝากช่องพรพระคือชาแนลในเด้อ เห็ดได้หลายเกี่ยวกับได้หลายอย่างพี่น้อง แนวทางแบบ เนียน มีบ่ายพระแน่ มีแนะนำร้านแน่ มีตัดผมแน่เสร็จแล้วพี่น้อง แล้วเราก็จะใช้ปัตตาเลี่ยนตัวเล็กนะครับกันขอบตัวเล็กกันขอบนะพี่น้องนะ แล้วก็จะใช้มีดโกนกันอีกเทื่อนึงนะพี่น้อง จะใช้แบบมีดโกนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้มันชัดๆพี่น้องให้มันชัดๆอันนี้คือห้องกัน เรากันแล้วนะครับกันก็จะประมาณนี้นะพี่น้อง กันก็จะประมาณนี้นะ กันอีกฝั่งหนึ่ง ตามนี้ได้พี่น้องเด้อเพราะบ้านคอยลากกล้อง อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ทรงครอปนะครับ ทรงครอปนะเพื่อนๆนะ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ นี่พี่น้อง รอว่าพี่น้องมากบอ นี่นะครับ สุดยอดเลย สนใจเชิญได้นะครับที่ร้านนะครับ พรซาลอนบ้านพระคือนะครับ สนใจเชิญได้นะครับผมติดห้วยพระคือนะครับ ร้านตัดผม งามบอ เยี่ยมบอเยี่ยมบอยกนิ้วมึงดู เยี่ยมบอ โอ้ยนายแบบก็บ่ปากบ่เว้าให้พี่น้อง นายแบบกับแบบอีหลีนางเทียงที่ลี <laughs> ส่งอันนี้เพิ่นนั่นอันนี้ได้พี่น้อง คือขอยจับคือมากก็คือจับตัดเลยพี่น้อง บ่ต้องได้บอกว่าทรงหยังก็คือออกแบบให้เพิ่นเลย ทรงนี้แหละพี่น้อง โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ก็ได้พี่น้องเด้อจังได้ฝากกดติดตามนะครับ ฝากติดตามช่องพรพระคือชาแนลเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้มีคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันอีกเนาะโอเคคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้พี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ